นี้ iOS ออก Plants versus. Zombies สอง แล้ว โหลดฟรีด้วย ตัวเกมเนี่ยความจุประมาณ สี่สิบสี่ เมก จุดเจ็ด เมก โหลดฟรีใน App Store นี่ก็เพิ่งโหลดมาเหมือนกัน พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาติดตั้งที่หน้าเครื่องเราเนี่ย เป็น Plants versus. Zombies สอง ก็ลองทดสอบเล่นดู อของค่าย อี เอ เราจะลองดูว่าภาคสองมันเป็นยังไง โอ้โห เสียงดนตรีเร้าใจมาก โอ้โห ผิดคาดนึกว่าจะเสียตังค์ แต่ว่าปรากฏว่าภาคนี้ฟรี โอ้ มีตั้งชื่อเลย ขอตั้งชื่อก่อนนะ อืม เรากดเลยได้ไหม เราจะกดเลยได้ไหม ตกลง มีให้ลิงก์กับ Facebook ด้วยอ่ะ อาจจะยังไม่ลิงก์เราเซฟไปก่อน เราดูซิมีอะไร อืม โห เสียง โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ของฟรี เป็นไงล่ะ โอ้โห อลังการงานสร้าง อือหือ อ่ะ ทิ้งอ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ตัวอย่างไม่ต้อง เราขอสด นี่ ผีมาแล้ว โอ้โห ดูรูปบ้ากับภาคที่แล้วอีก โอ้โห ตื่นเต้นตะการตา อ่า อ๋อ อื้อหือ เสียงดนตรียังหลอนอ่ะ อ่า อืม ตัวปืนต้องร้อยยังไง กันไว้ก่อน ได้แล้วปืน โอ้ ความรู้สึกเหมือนภาคแรกเลยอ่ะ แต่ว่าภาคนี้ให้เล่นฟรีนะ อืม ใครสนใจชอบก็ไปโหลดดู มาแล้ววันนี้ สิ้นสุดการรอคอย Plants versus. Zombies ภาคสอง ภาพสวยขึ้น แนวเล่นคงเดิม อืมอ่ะ นี่ครับเซิร์ฟแค่นี้ก่อน แล้วก็ใครอยากเล่นก็ไปโหลดเอา